อีเราเสียยังมานี่
คนที่นั่งคนละเกม
เกมมาใช่ลูก
ทิ้งใจจะมีอยู่
อ่ะสบายดีป้าลุงก่อนงาม
ตัวบังเงินจ้ะ ไม่ได้งามมาโทรศัพท์นะ ทิ้งโทรศัพท์ โทรศัพท์ มา มาโทรศัพท์มามา
ๆสบายดีป้าลุงก่อนงามๆโอ้ยผ้าแตกบัดให้เบิ่งเด้อ ไปยาแขกอยู่ข้างนอกข้างในกำลังขัวเป็ดอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิกลับไปเบิ่ง
ตอนนี้นั่งพักผ่อนเขาก็แล้วพี่
ยังบ่ทันแล้วดอก
นั่งแต่ทางผู้ชายเพิ่นบรรเลงเป็ด
อืม
หาดิ้งเอา
อันนั้นรักซื้อเลขบ่ให้บอกเมียบัดถือมากเอ้าสันพันกีบ
แม่นติเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
นี่นี่แหละบอกว่าอย่าบอกเด้อว่าสั่น ถ้าแม่นพอถือถือสามโต้ให้กับ
อีหยังคือสองคนสามคนแท้นะในน่ะ
สบายดีพี่น้อง
มื้ออื่นนี่จังได้ก็เลี้ยงเลย
สบายดีพี่น้อง
หล่า
บ่มันสิได้หลายอยู่
กระซ้ำสูงทุ่งอะไร
อืม
อย่างได้ก็อยากขอนกระซ้ำพู้นแหละสองถุง
ติดเลี้ยงกับสีบริโภค
อันนั้นเด้หมักหมัก
มักอื้อเนี่ยนะเนาะ
อื้อหันเด้
มองมันก็สิ
เพราะว่ามีแต่เลือด
บ่ค่ะมันบ่ได้หลายก็ไปเอาอีกจักสองถุง บ่ยายมัน
เบิ่งสะก้อนหมักอื้อกันมาบักหนึง
โฆษณาอะไร
อันนี้เป็นเขาตะกบตะเขียพี่น้อง ข้าวสาข้าวข้าวข้าวสาคู สาคูบ่
พุ่นเขาเอาอยู่ใน
แต่ว่าทางไทยจะเอิ้นหยังเขาก็บ่ฮู้เนาะ
ถามปลาก่อนพี่น้องเอ้ยจะเขาเจ้าเปิดเครื่องหรือบ่
เฮ็ดเฮ็ดในชุมชนที่ใส่ใส่เมีย
โอ้ยเขาทุกไข่นี่กัน เสือเขาจะเปื้อนพี่น้อง
มึงเละตุ้มปิ๊เดี๋ยวนี้
เจ้าใส่เสื้อแดงเนาะ
จะคือเนาะ
ง่ายเนี่ยเจ้าบ่จะ
ง่ายง่ายเคยล่ะ เพื่อจะเห็นยังเจ้ามึงเจ้าข้างหลัง
มันดึงบ่ได้เลย เพื่อน
หาหก
สบายดีพี่น้องเปิดอยู่นี่
ข้างหลังนั้นลูกมวยกัน
พี่น้อง มาดูทางนั้นหนักสิแซ่เอาไป
ใส่ เจ้าน่ะพันกระดูกบ่เฮ้ย
เจ้าภาพต้องพันกระดูก
เจ้าถึงที่สิน เจ้าถืออยู่สิน
ลาบบ่สิลาบนะ
เออ
มาดิน
เครื่องในมันก็
เรือดินพี่
ออกนอกบ่นี่
จ้าต้องหาของรถ
ออกนอกบ่
ลาบนี่หั่นเลย
เอาให้เฮาอีกแน่จังน้อยยังบ่ได้
นึกว่าไม่กล้าหั่นมาบอกหั่นเลยบอก
หัวลูก
มันก็สิพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นว่าคือบ่บอกไปเฮ็ดอยู่นอกมันพ้นตกพี่น้องมันเปื้อนบ่ได้ออกไป เตียงกับแขกเต็มตอนนี้นั่งบ่ได้
แม่นอันนี้บ่มันออกศูนย์สองนะ
ฉันตัวเธอ
โอ้
โอ้ยเลยยังติดนะพักกันนะ
มันออกยังซะ
ห้าหกยังกว่า
จริง
บ่เห็นบ่กับหัว
ห้าหกบาทจะก็ยังวะ
เฮาเราถือกะหรี่สะดอก
จะตอดมาซอยซีนเป็ดเร็วๆเจ้ามาเจ้ายังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ค่ะ มาซอยเป็ดนี่ไอ้ไว้
นั่งมันได้แยกเด้อครับนั่งมันได้แยกเด้อ
นึกว่าซอยอันนี้
คือเปียกบ่
โอ้บ่ติดเลย
เป็นเบิ่งกันนะมาน่ะเป็นอะไร
เป็นอะไรสักซีอยู่ป่า
เอ้า
สี่สิบกว่า
คือว่านั่นน่ะ
สักซีอยู่ป่า
เฮ้ยเอามีดให้ป้าเจ้าหน่อยเฮ้ยเลย
เลย โอ้ยสื่อ
กะมีแต่ว่านี่นะ
ผู้จูผู้ดีสื่อเลย
อันนี้นะสิ
สี่หั่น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 เป็ดเป็ด
ไม่นะยาย
เมียนอันลาบมื้ออื่นเช้าพี่น้อง
โทษนะกระบอกติดบ่สักแค
กระดูกมันก็แกงคือต้มแหละ
เอิ้นได้แต่เมียบ่เลยนี่ ฮะ ดิน เอิ้นได้แต่เมียบ่
เดี๋ยวเมียเลย
เออ
คู่ยัง
เอิ้นนำได้ติ
อันนี้เนี่ย ตัวใหญ่กับบ่มีบ่
เอิ้นแม่ได้
มันออกไหม
ยังบ่ได้
เสียบ่ได้
แม่แดกเว้ย
บ่ได้
แนวคีบอันนั้นก็มีไปเอาแนวคีบทาน เอา
จอยจะเอามาเผื่อเนี่ยเนี่ย
อู้มันสิได้ประมาณนั้น
อุ้ยได้แค่แหย่งนะ
ช่วยสะพายเหียงแกนะ
ตี
เจ๊จอยเอ้าเขาจับปีโต ว่ามันล่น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 
อาเจอาเจกินเบิร์ดเลย เอาไปให้เลี้ยง เลี้ยงเออกี่ปลา
มีหวานพี่น้อง หวานแล้วก็
โคตรแล้ว อันมันบ่มีแนวตองได้เอาออกมาเลยมันบอกข้าวลงมันซุกโคตรเลย
มันสุกแล้วมันเป็นอะไร
มันน้อย มันน้อย ตาน่ะมันน้อย
สาวจ่อยหัวทาบีมายายพี่น้อง
ผมไม่ได้แก้พี่น้องเอ้ย
อันนั้นแล้วเฮ้ย เฮ้ยหย่ามึงน่ะบ่ทันละซอยยังซ้ำ
นัด กินแบ่บ่เป็นอยู่เฮือนเจ้า เมื่อคืนนี่กินแบ่ บัดอยู่เฮือนนั่น อยู่เฮือนพ่อเฒ่าอันกินข้าวกับน้ำปลา
มันหิว
แสดงว่า
ดัดจริต
มันหิวนะเอาเข้าไป
มาว่ามาว่า
เบิ่งดูนะเบิ่งดูนะให้จอยมาจิ้มลูกตัวนั้นตัวในถ้วยนะ
ได้
เบิ่งดูนะกาบ
อ่ะคือไข่แห้งวะ
อืม
เอาชิ้นจะกินกินดิ
โอ้
กาดอีกเลยกาดอีกเลย
โอ้ยกูซุปบอลก่อน
เอาจะเอาปีกมาซุ
เดี๋ยวไปน้องเด้อ
คือบ่จับเลยนะพี่อะ
จำมันนะ
ยังไงโคกน่ะ เอา โคกเปล่า
ดูนะพี่น้อง
มองเสร็จ
แซ่บพี่น้อง
ไม่มันมันมีคนคือลายแต่กินหัวสุกเลยตะกี้คือบ่มีคน
ได้ได้มาให้พลังมันนี่นะได้มาพลังมันนี่
ขาก็จะพอไต
มันมีสุกเลยนะ ไปไปย่างมือเลย ไปย่างมือ
มา
เอา เงาเลยพี่น้องเอ้ยขนาดนั้นแค่เริ่มแล้วนี่ ยังเมื่อยเลย นั่งยัง แต่สิ ผักปลาเพียนข้างใน มีปลานำเลยเนาะ ปลานิ่นแล้วก็
มีปลานิ่นปลาพี่อ่ะ หมู
ปลาน้อยบ่ได้เลยบ่
ไก่เหอะ
บ่มีบ่
มันบ่ได้มันบ่มี
มึงจะไปใส่อีกนะ คนหากระเซา ตัวน้ำพาห้องอยู่ตุ่ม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  มาดมงอนคอยก่อน เร็วเร็วเร็ว มาดมงอนคอยก่อนคอยจังสิเปิดให้ เบิ่งมุมไกลเลยพี่น้องเอ้ย จะกินยังหมอนก็ได้
ไข่มดแดง
มาไป
ไข่มดแดงแม่น้องเต้นกับไอ้มีซื้อ
โอ๊ย เอาไหมเอาไหม ดมงอนพร้อม
โอ้ยเหม็นบ่ได้อาบน้ำ
ข้างนี้พร้อม โอ๊ย มันดมคือมันยังสบายดีปะลุงพอ
เบอร์นี่คุยกว่า
สบายดีปะลุงก่อน
เบอร์นี่คุยกว่า
จะบ่สบายดีปะลุง
พี่น้อง หมูได้แล้วก็ได้สบายดีพี่น้องฝากช่องยายยังเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปเก่านั่นแหละ
ที่ตอบบอก
คลิปได้ก็สบายดีเขาเจ้าบ่ให้ติ
สบายดีนะเชื่อกับบ่ว่ากันเด้อพี่น้อง
สบายดี
เขาเจ้าเห็ด
อยากสบายจะคลิปรอ
ไผอีแม่เราเห็ดได้ยัง ไปต้มไปแกงนั่นแหละไก่
เทินหมอพดแล้วเทิน เขาตกลงเสียแกง
แกงคือเขาเห็ดยังสาบูได้ไก่นะเมียนนะ
ไปจากคนก่อนไปจากคน
ฮะ
ไปกับเมียบ่
บ่เลยแม่ไปเลยนะ ตกมาแต่ข้าง
เจ้าเขาไปที่ใกล้เขาจะได้อื่นเรื่องข่อยอยู่แล้ว
ไปทำไปทำกันบ่
โอ้ยอย่าติ้งติลูก
หาเราก็บ่ให้ไป เมียเราบ่ทำมาอยู่เจ้าก็เลยไปเอง ทีนี้เราบ่เรามาอยู่เรา
ลาบปลาเหล่พี่น้อง
ปลาแขบ่เฮ้ย
ปลาเหล่
นี่คือว่าปลาแหล่
เขาจะเป็นปลาเหล่
อ้าวบ่แม่นปลาพี่อ่ะ
เออ นี่ปลาค่อย ห้องปลากำ บ่ได้ยินเจ้า บ่ได้ยินเจ้าได้ห้องไปเลย
ปลายังลงบ้าน
ห้องแต่ปลากำ
น่ะเห็นบ่ คันไปวัดบนคืนบ่ได้กินคันบ่เป็นปลาเหล่กันจังว่า
ถ้ามันทางปลากำบ่
แล้วก็พี่
จะมีอยู่สามสี่ซื่อพี่น้องเอ้ยบ้านเฮานะ
โอ้มันติด
อันเดียว
ปลาเพียปลาอีตุ
ไปตู้ ไปกำไปเตี้ยไปอะไร ไป
ลายลายสื่อเนาะปลาอันเดียวนี่ก็เนาะ
แค่อันเดียวกันนะ โอ้ยเนี่ยนะ
มันคือติดเนาะ
เอาน้ำใช้อีแม่ยังวะ
ปักเคียงแหละมันเป็นยังไง เคียงสองเคียงสาม
เอ้า ลาแล้วพี่น้องเอ้ย พอคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน ร้อยบ๊ายบายก่อน ร้อย บ๊ายบายเร็วๆ บ๊ายบายก่อนก้มหน้าเฮียงเลยนี่ บ๊ายบายปลาลุงก่อนเร็วๆ <laughs>